เนื้ออร่อยมากเลยเนื้อหวาน ป้ากินทั้งกระดูกเลยอ่ะ ยกเว้นกระดูกแข็งๆ ไม่ไหว สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะ วันนี้มากินส้มตำกันค่ะเจี๊ยบเพิ่งจะตำส้มตำเสร็จนะคะวันนี้ส้มตำปลาร้าค่ะ ปลาร้านัวๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ ก็ได้ผัก จากบ้านคนไทยนะคะนี่เป็นถั่วพลู คนไทยที่เขามาอยู่ที่เท็กซัสเนี่ยค่ะเขามาปลูก พืชสวนครัวเนาะในบ้านเขาเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะวันนี้ป้าเจี๊ยบเนี่ยเอาปลาไปฝากเขาพอดีเขาบอกว่าเขาอยากจะทานทอดมันก็เลยเอาปลาที่ตกได้เมื่อวานไปให้เขามีประมาณยี่สิบกว่าตัว และนี่ก็คือปลาส่วนหนึ่งนะคะที่ป้าเจี๊ยบตกได้ก็มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ป้าเจี๊ยบก็เอาไปทอดหมักน้ำปลาเนาะหมักเกลือแล้วก็ทอด นี่ก็หุงข้าวเหนียวนะคะ แล้วนี่ ก็มีดอกอัญชันนี่เก็บมาจากบ้านเขาเหมือนกันนะคะเป็นเพื่อนคนไทย จะพูดว่าเพื่อนก็กระด้างปากเนาะเป็นรุ่นพี่ดีกว่าเพราะว่าพี่เขาก็อายุเยอะแล้วเนาะมีถั่วฝักยาวนะคะวันนี้ก็เลยได้ทานส้มตำกับผักสดอร่อยลิ้นไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะเจอยาฆ่าแมลงเพราะว่าเขาปลูกแบบ เอ่อเรียกว่าอะไรอะปลอดสารพิษ เนาะ นี่วันนี้มาทานส้มตำไปคุยไปก่อนอื่นเลยนะ ป้าเจี๊ยบเนี่ย ขอขอโทษขอกราบขอโทษนะคะเพื่อนๆหลายๆคนที่ป้าเจี๊ยบอาจจะยังไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆนะคะเพื่อนหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมป้าเจี๊ยบแบบเยี่ยมหายไปเลยไม่เห็นมาเยี่ยมเยียนกันบ้างเลยก็อยากจะขอบอกตามตรงเลยนะว่าช่วงเนี้ยป้าเนี่ยกำลังบ้าตกปลาป้าจะออกไปตกปลาทุกวันเลยค่ะออกจากบ้านเนี่ยประมาณบ่ายสามโมงป้าก็จะออกไปแหละ แล้วก็ตกไปถึงเย็นถึงค่ำเลยกำลังแบบอยู่ในช่วงสนุกสนานกับการตกปลากำลังเรียนรู้กับวิธีการตกปลาป้าก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะช่วงเนี้ย หมกมุ่นอยู่กับการตกปลามากเลยยิ่งตกได้ก็ยิ่งสนุกยิ่งแบบอยากอยากจะทำให้มันดีขึ้นอยากจะได้ปลาตัวที่มันโตขึ้นเพราะว่าที่เนี่ยถ้าเราตกปลาได้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยกระจิ๋วกระจิ๋วอย่างเงี้ย จริงๆแล้วให้เราปล่อยกลับทะเลไปแต่ป้าว่าไอ้ปลาตัวกระจิ๋วเนี่ยเราก็มาทอดได้เนาะอุตส่าห์ตกทั้งทีซื้อกุ้งไปตกปลาก็ปอละประมาณสี่เหรียญกว่าเกือบห้าเหรียญนะคะเสียเวลาตกยืนขาแข็งตกอุ้ยประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะต่อวันกว่าจะได้กลับบ้านเนี่ยป้าก็เลยเออมันติดเบ็ดเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เก็บมันมาดีกว่าเพราะป้าเคยปล่อยลงไปนะถอดเบ็ดออกแล้วก็ปล่อยลงไปแล้วมันก็ไปนอนหงายท้องตายในทะเลเพราะว่า ไอ้เบ็ดมันคมมากแล้วปลาตัวมันเล็กพอมันโดนคมเบ็ดเข้าไปมันก็ม่องเท่งมันก็ไม่รอด เดี๋ยววันนี้ก็จุดประสงค์ก็คืออยากจะมา ขอโทษนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเลยที่ป้าอาจจะ ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเยียนเนาะอาจจะหลงลืมคนไหนนะคะเอ่อมองว่าป้าเจี๊ยบเนี่ยยังไม่เคยไปเยี่ยมบ้านเลยนะเข้ามาในคอมเมนต์ของป้าได้เลยนะคะมาเขียนบอกป้าเลยว่าป้ายังไม่ได้ไปบ้านหนูนะป้ายังไม่ได้ไปบ้านผมนะจะไม่โกรธเลยค่ะช่วยค่ะมาบอกป้าทีเถอะบางทีป้าก็เลอะเลือนเนาะตกหล่นไปบ้างนะคะพูดมานานส้มตำก็อืดแล้วเนาะเดี๋ยวมาทานส้มตำกันดีกว่านะคะว่าส้มตำป้าเนี่ยฝีมือเป็นยังไงบ้าง ป้าก็ไม่ได้ทานเผ็ดจัดนะคะเพราะว่า เวลาเผ็ดจัดเนี่ยป้าแสบกระเพาะ อืมรสชาติใช้ได้นะคะ ป้าจะแบบเปรี้ยวเค็ม หวานน้อย เดี๋ยวอัญชันเนี่ยทานดีนะคะ ปลอดสารพิษ แล้วนี่เลยค่ะ นำเสนอ ปลาที่ไปทอดโดยเองมาเองด้วยความสามารถนี่นะคะฝรั่งเห็นแล้วก็งงมากเลย ว่า ยายป้าคนนี้ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดเวลาไปทำอะไรวะเพราะฝรั่งเนี่ย เขาไม่กินหรอกปลาเล็กๆแบบนี้เขากลัวก้าง เขากินปลาตัวใหญ่ แต่คนไทยเราเนาะไม่เสี่ยง อร่อยหมด เนี่ยพอหมักน้ำปลาแล้วนะคะ อร่อยมากเลยแล้วปลามันสด ปลาตกใหม่อ่ะ อร่อยมากเลย ไม่ใช่ไปปลาแช่อะไรนะน้ำยาแบบบ้านเรา ที่เขาเอามาขาย ตกเองกินเอง อร่อยมาก การเกิงบางครั้งก็กินเข้าไปด้วยมันเป็นแคลเซียม หวานอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะ อยากจะตกไปเผื่อเลย ปลาอร่อยจริงๆ เขาบอกชื่อเหมือนกันนะคะปลาเนี่ยแต่ป้าลืมไปแล้ว ปลามันตัวแบนๆแล้วมีเกล็ด ลักษณะเหมือนปลาสลิดไม่ใช่ปลาสลิดเหมือนปลากระดี่บ้านเราเหมือนกันแต่มันตัวใหญ่กว่า นะคะเนื้ออร่อยมากเลยเนื้อหวาน ป้ากินทั้งกระดูกเลยอ่ะ ยกเว้นกระดูกแข็งๆมันไม่ไหว อืม อร่อยมาก อืม อืมถั่วพูก็กรุบมากเลยค่ะ สดมากเลย อืม อืม คือผักยาวก็มาจากบ้านพี่ก็เหมือนกันค่ะ เสียดายนิดนึงไม่มีอะไรรู้ไหม ไม่มีแคบหมู อืม อืม อร่อยมาก เดี๋ยวชิมตัวใหญ่หน่อยสิเนื้อตัวใหญ่เป็นไง โซมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะตัวแบนๆอย่างเงี้ย เหมือนปลานิลก็เหมือนนะ แต่ไม่ใช่ เป็นปลาทะเล เนื้ออร่อยมาก หวาน มาทอดน้ำปลาเข้าไปนะคะ กรุบกรอบ ปลาไม่ทานปลาแล้วแกก็จะแบบเหม็นกลิ่นปลา ป้าไล่เข้าห้องไปแล้วปิดประตูด้วย กลัวแกแบบว่าจะได้กลิ่นปลาร้ากับกลิ่นปลาเข้าไปแล้วป้านั่งทำคลิป นั่งพูดอยู่คนเดียว ก็เลยแบบไม่อยากให้เสียงโทรศัพท์ของแกมันแทรกเข้ามา อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืมตา อย่างนี้ต้องทอดทุกวัน แล้วต้องไปตกทุกวัน ถ้าถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปก็ อย่าเพิ่งลืมเลือนกันซะก่อนนะคะถ้าไม่มีคลิปยาวก็จะพยายามเอาคลิปสั้นลงไปเรื่อยๆค่ะ อืม ป้าก็ขออนุญาตทานส้มตำกับทานปลาก่อนนะคะเพราะว่าเวลาทานไปพูดไปมันทีกิริยามันไม่ดูไม่สุภาพเนาะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแค่วันนี้แค่อยากจะมานั่งคุยเนาะระหว่างที่ทานส้มตำกันนะคะและอยากชวนเพื่อนๆทานส้มตำฝีมือป้า ทานปลาฝีมือป้าตกมา ข้าวเหนียวป้าหุงเอง <laughs> แหมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม